Supporter สบายสบายสบายพี่สบายสบายชิวๆเมนยอนมาเองมาโถ
Arena of Valor. Prepare to engage.
Guess what I got for you?
That was good. Give me more.
เวทแล้ววะ เวทแล้ววะเต้ย
Tasty.
ได้ดูก็ยังดีนำไปใช้ เวทยอนเหรอครับ เฮียนั่น ไงกูว่าแล้วล็อกซี่มัน
So far, exactly as I predicted.
เวท อ้าวผมได้ว่ะ <laughs> ผมได้เฉย
First blood.
ขอบคุณครับ คนที่ช่วยตีนะครับ อุ๊ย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 เล่นแรงเล่นแรงมันเล่นแรงมันเล่นแรงมันเล่นแรง
An enemy has been defeated.
เล่นแรง โทษทีว่ะเพื่อนพี่เยอะไอ้น้อง
Aim high and plan for the worst.
เป็นไร
So give me your worst. Let's go.
ครับเฮ้ยคนดี นี่คนดี
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Sure.
ทำไมคนดียังอ่ะ
Come get some.
Attack Abyssal Dragon.
Sometimes.
Never shut up.
มากันเพียบเลย เดี๋ยวมุมผมไม่ดี
So familiar.
Slayer has been defeated.
It's me. Tasty.
เฮ้ยมวยไม่ได้อยู่แถวขวานะ
Give me more.
อยู่ล่างแน่เลยว่ะทางไม่กลับด้วยอ๋อเชียอยู่นี่ว่ะ มาอยู่มาอยู่ครับตีอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับ มา ดิอุ้ยเฮ้ยลองตีมาจุกจุกก่อนจุกก่อนอุ้ยไอ้เหี้ยช่วยด้วยสวยก็มาดิมึงฮะมึงจับกู
Come get some.
เหรอเฮ้ยลองตี
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ไม่ใช่ เดอร์ถอยเด้อ หลอดดับแล้วยืนอยู่ต่ออีก ใครจะตายปะไม่จะตายหมดเลยอะ ไอ้มวยไอ้มวยเอ้
An enemy has been defeated.
ย
I need backup.
<laughs> แตกครับพี่แตกแตก นี่มาดี เอาแม่งเลยละกัน ไปหน่อยเปิดพุ่มหน่อยเปิดพุ่มหน่อยเปิดเด็กก็ได้ไว้เฮียอุ้ยเฮียเอ้ยแม่งแรงไง
You have defeated an enemy.
แรงจังอุ้ยจับกูอีก กูวะ
An enemy has been defeated.
เฮียรอดเฉย รอดได้ไงวะเนี่ยไอ้มวยมาปะเนี่ยเดี๋ยวนะ ไปฮะรีแป๊บสวัสดีพี่บัสครับพี่บัส พี่บัสได้ช่วยแชร์นะครับพี่ น่าโดนนะตัวบน
One bullet, two blasts!
เฮ้ยโดนโดนโดนเอลสูมันแอบอยู่ในพุ่มนก
Guess what I got for you?
โอ้ดิโอ้ โหบนเพียบแล้วว่ะ
Keep an eye on the tower.
So far, exactly as I predicted.
โอเมนมาว่าได้เชื่อเสี่ยวโอเมน
Go again.
ป้อมแตกมานั่งบนเนี่ย นั่นไงชัดเลยโอเมนมา
Retreat!
เฮ้ยมาจับลมเรา
Your tower has been destroyed.
เฮีย ตายแล้วอุ้ยผักสองมาดิ
An enemy has been defeated.
เฮียอย่า เฮ้ยเอาฟรีนะฟรีนะเฮ้ยมาหน่อยเพื่อนฟรีอยู่ฟรีอยู่มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อน
An ally has been defeated.
ฟรีอยู่
Keep it clean or it's time
เฮียยิง รู้ยิงไงนะเนี่ย
An
to take out the
โหล
enemy has been
trash.
ไม่มีใครตายเลยอะ
defeated.
เฮียเออ
An ally has been defeated.
ยิงจนไม่รู้จะยิงยังไงแล้ว ปั๊บตรงนี้ปึ๊บ
Your team has destroyed a tower.
มันมีตัวตีมังกรว่ะ
Defeated an enemy.
ตีมังกร
Dragon has been defeated.
Aim high and plan for the worst.
อุ้ยเหล่าป้อมอย่าง ไว
Your team has destroyed a tower.
Let's go.
เหล่าป้อมโคตรไวอะครับ
That was good. Give me more.
ตัวอยู่บับโบบับโบมันอะ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เปิดกี่ดาวพี่30งานโคตรยุ่งไว้สู้ๆครับพี่บาส
สลันไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลยเฮ้ย
สู้ครับพี่
โอ้
นี่ป่าเอาไหวเฮีย
Defeated.
โอ้ยล็อกซี่มันไล่ผมแม่ สวยฟรีฟรีอย่างนี้ฟรีผมมันล้างว่ะ
Guess what I got for you?
อยู่พุ่มนี้อะไรอะ
Enemy has been defeated.
เฮ้ยตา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 ยทีนึงทีนึงสวย
Enemy has been defeated.
เอาว่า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 มาดิมาดิ มาดิมาดิอุ้ยตายปะนะ
Enemy ultimate.
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรอะไรมันปรับข้างหลังวะ
Your team has destroyed a tower.
อย่าเดินไม่ทันเพื่อนเดินอยู่ เดินอยู่เพื่อน แตก ไปไหนแล้วไอ้น้อง ไปไหนละไอ้น้องซอยป้อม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  ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยปรากฏไอ้เชี่ย
Sometimes silence is golden.
เฮ้ยบังให้หน่อย สวยไอ้เหี้ย
So why do you never shut up?
ไปไกลอย่ามาใกล้กู ไปไอ้เหี้ยช่วยด้วยมันจะมาฆ่าผมโอ้ยมันไม่โดนโอ้โห
This power.
ชิบหายนะเรียบร้อย
Yeah, it's me.
หนียังไงล่ะน่ะ เฮ้ยสวยนะคุ้มอยู่คุ้มอยู่ ได้สอง
An enemy has been.
ตายแทนมันนะ
All right!
Your team has destroyed a tower.
โอ้ผมไม่สามารถหนีจากไอซานิตได้ว่ะคุณดู
You have defeated an enemy.
คือท่าหนึ่ง มันไม่โดนตีอะครับ
Guess what I got for you?
กี้ตั้งแต่ต้องแบบปล่อยให้มันท่าหนึ่งหมดก่อนแล้วค่อย skill สอง
Behind every big change, the shadow is usually there.
ตัวตีความโคตรไวเฮ้ยโอ้โหเป้าหมายมึงนี่คือแบบ
Familiar.
An enemy has been defeated.
ชัดเจนจัด เห็นมันเดินผ่าแบบผ่าสี่คนมาป่ะคุณดู เดินผ่านสี่คนมานะ ลอง
So far, exactly as I predicted.
Here we go again.
จะได้บัฟกันลงมา
This power, so familiar.
Yeah, it's me.
เอ้ยโอ้โหแม่งทอนยิงโคตรแรง เอาดิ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 เฮ้ยโอ้โหแรงไปเปล่า เฟรมจะมารอจับ
Your team has destroyed a tower.
สาม skill ป้อมแตก
Your team has destroyed a tower.
มาดิมาดิมาดิคนละลูดปะล่ะคนละลูดปะล่ะ อย่า
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Keep it clean or it's time to take out the trash.
หวดต่อหวดต่อแบบ
Your team has destroyed a tower.
ไม่พัก สาม ทาง
Your team has destroyed a tower.
ลูด อุ้ย อุ้ย
The math adds up, and they're coming up short.
Bloodbath!
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิขอข้าวเหนียวข้าวเหนียวโหแม่งเอ้ย
An enemy has been defeated.
ขอคืนมึงสิ
An enemy has been defeated.
โดนลุมกระทืบทั้งเกมเลย
That was
ป้าบ รูดแบบ late game late game แล้วขอยิงหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บตายครับ
An enemy has been defeated.
ผม ยิงก่อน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 ก็จบยิงก่อนอุ้ยอุ้ยเชี่ยป้อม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 
An ally has been defeated.
Why do you never shut up?
ตีป้อมแล้วพวกเราไอ้
An ally has been defeated.
เหี้ยถอนตีป้อมเร็วเดี๋ยวแพ้
Ultimate.
อยากเห็นทาจิป่ารอให้มันเป็นแรงไดคอมอยู่เนี่ย ถ้าไดคอมผมจะเล่นดาจิอะเล่นคอนเล่นไม่ไหวอะเล่นไม่เป็นครับ ตัวไม่เคยเล่นน่ะ เดี๋ยวคนดูจะหาว่าเราโยนนะครับ ปกติเล่นตัวธรรมดาก็โยนอยู่แล้ว